สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาพูดกันถึงรายได้ห้าทางจากธุรกิจ Perfect Life นะครับรายได้ทางที่หนึ่งกำไรขายปลีก สิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าทุกรายการมีกำไรขายปลีกรายได้ทางที่สองก็คือโบนัสค่าแนะนำจ่ายที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดจาก พี วี สินค้าทุกรายการมี พี วี นะครับรายได้ทางที่สามโบนัสค่าบริหารองค์กรซึ่งแบ่งออกเป็นทีมอ่อนและก็ทีมแข็งซ้ายกับขวาทีมอ่อนเนี่ยจ่ายที่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมแข็งจ่ายที่ สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสทางที่สี่คือค่าบริหารทีมลึกเจ็ดชั้นเราเรียกว่า matching bonus ก็ได้นะครับโบนัสทางที่สี่นี่จ่ายที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ทางที่ห้าจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ลึกสิบห้าชั้นแบบ roll up การจะมีรายได้ในธุรกิจ Perfect Life นั้นคุณจะต้องมีตำแหน่งทางธุรกิจก่อนซึ่งตำแหน่งทางธุรกิจของ Perfect Life มีทั้งหมดห้าตำแหน่งเท่านั้นทุกตำแหน่งมีเงื่อนไขในการสะสมยอดไม่จำกัดระยะเวลาฟังให้ดีนะครับสะสมยอดได้ไม่จำกัดระยะเวลาทุกตำแหน่งหรือคุณจะซื้อครั้งเดียวก็ขึ้นตำแหน่งได้เหมือนกันเอาไปดูกันว่าห้าตำแหน่งทางธุรกิจ Perfect Life มีอะไรบ้างตำแหน่งบรอนซ์สะสมยอดครบห้าร้อย พี วี ตำแหน่ง Silver สะสมยอดครบ หนึ่งพัน พี วี ตำแหน่ง Gold สะสมยอดครบ สี่พัน พี วี ตำแหน่ง Diamond สะสมยอดครบ แปดพัน พี วี ตำแหน่ง Blue Diamond สะสมยอดครบ หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี ทุกตำแหน่งสะสมได้ไม่จำกัดระยะเวลาจำไว้นะครับถ้าคุณไม่มีตำแหน่งทางธุรกิจก็จะไม่มีสิทธิ์รับรายได้นะครับจำไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างรายได้ข้อสามคือโบนัสบริหารทีมอ่อน สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัสบริหารทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตำแหน่งมาเป็นตัวอย่างข้อมูลอื่นนอกจากนี้โบนัสข้อที่หนึ่งโบนัสข้อที่สองโบนัสข้อที่สี่และโบนัสข้อที่ห้าขอให้คุณกลับไปสอบถามคนที่แชร์ข้อมูลนี้ให้คุณนะครับโบนัสบริหารทีมอ่อน สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ มีตำแหน่งคอยกำกับถ้าไม่มีตำแหน่งก็หมดสิทธิ์นะครับตำแหน่งบรอนซ์ทีมอ่อนมีสิทธิ์รับอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดไม่เกิน สี่หมื่น บาท ตำแหน่ง Silver ทีมอ่อนมีสิทธิ์รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ตำแหน่ง Gold มีสิทธิ์รับทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์รับจากทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนไม่เกิน สอง องแสนสี่หมื่น บาท ตำแหน่ง Diamond มีสิทธิ์รับจากทีมอ่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีสิทธิ์รับจากทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์รับรายได้ทั้งเดือนก็คือไม่เกิน สี่แสนสองหมื่น บาท ตำแหน่งสูงสุดคือตำแหน่ง Blue Diamond มีสิทธิ์รับจากทีมอ่อนทั้งทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับโบนัสจากทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์รับรายได้ไม่เกิน แปดแสน บาทต่อเดือนนะครับ จะเห็นได้ว่าทีมอ่อนจะแตกต่างกันก็คือตั้งแต่ตำแหน่งบรอนซ์ถึงตำแหน่ง Blue Diamond เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยลำดับ ส่วนทีมแข็งตั้งแต่ตำแหน่งบรอนซ์ไปจนถึงตำแหน่ง Blue Diamond จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมด นี่คือวิธีการจ่ายค่าตอบแทนข้อที่สาม รายละเอียดนอกนั้นไปสอบถามกับคนที่แชร์ข้อมูลนี้ให้คุณก็แล้วกันนะครับมาดูตัวอย่างการจ่ายโบนัสทีมอ่อนทีมแข็ง สมมติว่าคุณเป็นตำแหน่งระดับ Blue Diamond ฝั่งอ่อนมี ห้าแสน พี วี ตามรูปเลยนะครับ ฝั่งแข็งมี หนึ่งล้าน พี วี ในเดือนนั้นๆ ตำแหน่ง Blue Diamond ฝั่งอ่อนคูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งแข็งคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าแสน พี วี คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ฝั่งแข็งเนี่ยมีเงื่อนไขก่อนที่จะคูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องนำคะแนน ห้าแสน พี วี จากฝั่งอ่อนมา balance ก่อนนะครับ ห้าแสน พี วี จากฝั่งอ่อน balance คะแนนฝั่งแข็งออกมา ห้าแสน พี วี ฝั่งแข็งจึงมีสิทธิ์ที่จะคูณโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยด้วย ห้าแสน พี วี ห้าแสน พี วี คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ จึงเท่ากับ ห้าหมื่น บาท รวมรายได้ฝั่งอ่อน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ฝั่งแข็ง ห้าหมื่น บาท ก็เท่ากับ สองแสน บาท ในเดือนนั้นคุณก็มีรายได้ สองแสน บาท อย่าลืมว่าคุณมีสิทธิ์รับโบนัสสูงสุดก็คือ แปดแสน บาทต่อเดือน ถ้าหากว่าทีมงานของคุณเติบโตต่อไปอีก คุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเพิ่มคะแนน พี วี ต่อเดือนให้สูงมากขึ้นด้วย สมมติว่าคุณสามารถสร้างธุรกิจเติบโตขึ้นไปจนถึงรับรายได้สูงสุดที่ แปดแสน บาทจากข้อสาม ข้อสาม ข้อเดียวนะครับ แปดแสน บาทจากโบนัสข้อสามเพียงข้อเดียว มันจะส่งผลไปถึงโบนัสข้ออื่นๆ อีกสี่ข้ออย่างไม่ต้องสงสัย นี่แหละคือเหตุผลที่นักธุรกิจ Perfect Life ของเรารับโบนัสเดือนละเกือบหนึ่งล้านบาทในช่วงที่ธุรกิจกำลังพีคๆคุณไม่จำเป็นจะต้องมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาททุกเดือนหรอก เอาสมมุติว่าถ้าคุณมีรายได้บางเดือน ห้าแสน บาท บางเดือน หนึ่งแสน บาท แล้วบางเดือนมันก็พุ่งไปที่ แปดแสน บาท แล้วถ้าหากว่ามันเป็นอย่างนี้ตลอดแม้ในช่วงเวลาที่คุณพักผ่อนอยู่กับบ้าน คุณไม่ได้ทำงานอีกแล้ว คุณคิดว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นไหม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพวกเราชาว Perfect Life ผมอยากจะให้คุณกลับไปสอบถามคนที่กรุณาแชร์ข้อมูลดีๆนี้ให้คุณ และสอบถามเขาเพิ่มเติม ผมเชื่อว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่คุณกำลังตามหามาแล้วทั้งชีวิตก็เป็นได้ สวัสดีครับ